อยากกินส้มตำอีกแล้วค่ะ นี่วันนี้เราจะตำส้มตำค่ะ อุปกรณ์เก็บมาจากสวนเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวเราจะมาตำส้มตำกันนะคะ วันนี้ สุกแล้วนะคะเหลืองแล้วค่ะหอมค่ะหอมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง Lek Ae Channel นะคะ วันนี้แม่เล็กอยากกินส้มตำตอนมืดๆ <laughs> ฝนมันตกเพิ่งหยุดค่ะเนี่ยอยากกินส้มตำก็เลยไปเก็บผัก เก็บอะไรมาจากสวนแล้วค่ะวันนี้เราจะตำส้มตำใส่นี่ค่ะมีกุ้งสดด้วยนะคะเดี๋ยวแกะแต่เราจะไปลวกน้ำก่อนค่ะเราจะไม่ตำสดๆเดี๋ยวไปลวกน้ำก่อนค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีหอยต้มกับปลาทอดค่ะสองอย่าง สุกแล้วนะคะเหลืองแล้วค่ะหอมค่ะหอมแล้วค่ะ พริกประมาณนี้ วันนี้แม่เล็กจะตำเผ็ดๆนะคะแซ่บๆเลย วันนี้ตำเผ็ดๆค่ะกินกับหอย พริกเสร็จแล้ว ปรุงเลยค่ะ หิวข้าวแล้วฝนตกไม่กล้าออกมาข้างนอกฟ้าร้องเปรี้ยงๆเลยไม่ได้ออกมา มืดเลย กินส้มตำกันนะคะ วันนี้มากินส้มตำบรรยากาศในก้นครัวบ้านแม่เล็ก ฝนตกออกไปข้างนอกไม่ได้ ก็เลยมาแอบอยู่ก้นครัว วันนี้ใส่ปูนาด้วยนะคะวันนี้ส้มตำใส่ปูนา ส้มตำใส่ปูนาใส่มะนาว ผงนัว ใส่เยอะๆอร่อยเยอะ ใส่ได้เลยค่ะ กลิ่นออกแล้วค่ะ หอม ใส่ปูนา ใส่2ตัว หอมมากเลยค่ะ ใช้มือชิมเลยนะคะ อร่อย ใส่อูมามิอีกหน่อยนึง ใส่กุ้งเลยค่ะ กุ้งไว้แล้ว ใส่ชีใบเลื่อย หอมหอม ไม่ต้องตำแล้วนะคะ โคเลโคเลโคเลเอา นี่นะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ดูกุ้งแม่เล็กนะนี่ หล่นแล้ว ประมาณนี้ ประมาณนี้ แซ่บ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 ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่จ้า แซ่บยามมื้อแลง มาเลยจ้ะ แซ่บยามมื้อแลงจ้ะ แซ่บแซ่บน้ำกันได้จ้า ส้มตำแม่เล็กนี่ นี่ ส้มตำกุ้ง ใส่กุ้งด้วย ค่ะ น่าทาน น่าทาน เสร็จแล้วค่ะ ไปทานเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆทานข้าวด้วยกันนะคะ กินส้มตำตอนมืดค่ะ เผ็ดไหม แม่ก็เผ็ด เผ็ดแต่อร่อยอยู่นะ แต่ว่าเผ็ด แต่ว่าเรากินตอนมืด แต่ว่ามันกินตอนมืดมันเลยเผ็ด อันนี้มะเขือสวนเราเอง ไปเก็บมาเมื่อตอนกลางวัน เก็บมา3ลูก ออกลูกเยอะๆ เดี๋ยวตอนกินเขาไปเก็บไหม กัดเลย <laughs> กัดเลย ทีแรกตั้งใจว่าจะตำแล้วไปกินที่ในสวน ฝนตก ฝนตกก่อนตั้งใจว่าจะตำแล้วก็เลยต้องตำ แต่ไม่ได้ไปกินในสวน ฝนตกแฉะฝนตกหนักเลย เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เล็กด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่เล็กทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ แล้วน้ำตาไหลอีกแล้ว แสดงว่าพ่ออร่อยพ่อไปเติมข้าว ฝากกดไลค์กดติดตามแม่เล็กด้วยนะคะ แม่เล็กเป็นช่องน้อยๆเพิ่งจะหัดทำค่ะ ยังไงก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจแล้วก็ แนะนำแม่เล็กได้นะคะ คลิปนี้แม่เล็กก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่เล็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่เล็กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> น่ารักอะ สุดยอดเลย บ๊ายบายค่ะ